สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี ผิวสวยด้วยวิพาดา ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้รับผ้าเบรกล้อหน้าหรือล้อหลังดีคะ
เอ่อเอาล้อหน้าดีกว่าครับผม
อืมล้อหน้าหมดค่ะ
อ้าวงั้นล้อหลังก็ได้ครับ
ล้อหลังก็หมดค่ะ
อ้าวเฮ้ยยังไงกันแน่เนี่ยล้อไหนก็หมดแล้วผมจะได้ซื้อไหมครับวันนี้
อืมใจเย็นๆสิคะหนูล้อต๊อก
ล้อเล่น ผมตั้งใจมาซื้อผ้าเบรกจริงๆนะครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวหนูจัดใส่ถุงให้เลยนะคะรับรองค่ะมั่นใจทุกครั้งที่ได้แตะเบรกแน่นอนค่ะ
เฮ้ยไอ้ตั้มเฮ้ยเจอแกก็ดีแล้ว
อ่ะ ครับพี่
ดีตั้งใจจะไปหามีเรื่องเล่าให้ฟัง
บอกมาเลย
ฉันเนี่ยได้ข่าวว่าต้นตะเคียนเนี่ยข้างบ้านฉันด้วยเขาให้หวยแม่นมากเลยเว้ยฉันก็เลยไปพอฉันไปถึงต้นตะเคียนปุ๊บฉันก็ไปทำเหมือนคนอื่นเขาอะฉันก็เอาแป้งนะเว้ยค่อยๆเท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 เอามือค่อยๆลูบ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 แป๊บเดียวไอ้ตั้มเชื่อไม่น่าเชื่อ
อ่ะ เออ เลขร้อยขึ้นมาเลย
แป้งหอมมาก
ฮะ
เลยเอาแป้งกลับมาใช้ทาที่บ้านหมดแล้ว
โอ้ยบ้าบ้าแล้วเนี่ยฮะมึงเล่าทำไมเนี่ย
ทำไม ก็อยากให้รู้ว่าแป้งมันหอม
เรื่องฉันดีกว่าเว้ยจริงๆเนี่ยนะฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนี้หรอกแต่ฉันอยากลองของ
ทำไมวะ เออ เออฮะ
ฉันก็เลยไปจุดธูปบอกสาคู
สาธุ
เออนั่นแหละถ้าเจ้าแม่มีจริงเนี่ยนะขอให้ฉันเจอสองตัวเต็มๆ
เออ เหรอ
ไม่น่าเชื่อว่าเจอสองตัวเต็มๆเลย
ทำไมวะ เลขเหรอ
หมาดิ
ฮะ
มันไล่กัดฉันทั่ววัดเลยเนี่ย
เหรอ
เออเนี่ยสภาพมันเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
กลับไปจุดใหม่
อยู่บ้านอะไร
ทีเนี้ยขอสามตัวเต็มๆไปเลย
เฮ้ยสองตัวเป็นแบบนี้ถ้าสามตัวกูไม่อย่างนี้เหรอ
โอ้โห
ตึงตึงมีเรื่องแหละ
โอ้โห กลับไปขอใหม่เลยกลับไปขอใหม่
ขออะไร
ขอหกตัวเลยมึงจะได้นอนเปียมาพาดไป
เดี๋ยวปั้นเหนียวเลย
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
พูดอะไรเนี่ย
ขอขอโทษล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห